Keep the world เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก วันนี้ปลาไม่ได้อยู่ในสตูดิโอนะคะ วันนี้ปลาพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับอาจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์
รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เกี่ยวกับโครงการ ESG ว่าแต่ ESG คืออะไร ทำไมถึงสำคัญสำหรับธุรกิจ อนาคตของธุรกิจของคุณขึ้นอยู่กับ ESG หรือไม่ มาค่ะ ปลาจะอธิบายให้ฟัง ESG ค่ะย่อมาจาก Environmental Social และ Governance หรือภาษาไทยก็คือ สิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลหรือธรรมาภิบาล สามสิ่งที่กล่าวมานี้ค่ะ คือแนวคิดที่จะนำองค์กรหรือธุรกิจของคุณไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคต และแน่นอนสำหรับ Keep the World ทุกเรื่องนั้นสำคัญหมด แต่เราจะเน้นไปที่ด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก ว่าสำคัญอย่างไรกับอาจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะให้ธุรกิจของคุณนั้นยั่งยืนต่อไปได้ยาวๆ ก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวงนะ
ปัญหาสำคัญก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ย ESG เราทำในลักษณะของ ซี เอส อาร์ มากกว่า ก็คือคล้ายๆกับว่าองค์กรทางธุรกิจก็เข้าไปสนับสนุนให้มีการปลูกป่าชายเลนนิดๆหน่อยๆ หรือเก็บขยะหรืออะไรตรงนี้ จัดเป็นอีเวนต์หรืออะไรประมาณอย่างนี้ แล้วก็มีชาวบ้านมาร่วมด้วยนิดๆหน่อยๆ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยเราทำกันอย่างนี้มาตลอด แล้วตอนนี้เราก็พบว่าจริงๆแล้วมันไม่พอ มันไม่พอเป็นอย่างยิ่ง ไม่พอทั้งในเรื่องของโลกร้อนโดยตรง ไม่พอทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เช่นขยะ เช่นปัญหาของความเสื่อมโทรมทรัพยากร ไม่พอทั้งในเรื่องของการผลักดันที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกมีความเปลี่ยนแปลงเป็นทั้งกระแสทั้งโลกนะครับ โดยที่ต้องการให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง เช่นบริษัทต่างๆ อาจจะผลิตของที่ใช้วัสดุพลาสติก และกลายเป็นขยะทะเล เขาก็บอกว่าเขาผลิตอย่างเดียว ซึ่งแค่นั้นมันไม่พอแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นว่าต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณผลิตและจำหน่ายด้วย
ถ้าธุรกิจอยากจะแก้ไขจริงๆเนี่ยต้องไปร่วมมือกับชาวบ้านหรือว่าชุมชนด้วย
ก็มันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิด local first เนี่ยมันเป็นคำที่ใช้กันอยู่แล้วในกลุ่มในทั่วไปในปัจจุบันนะครับ เช่นเราไปเที่ยวเราก็อาจจะไปอยากสนับสนุนโรงแรมร้านอาหารที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากชุมชนรอบๆ ไม่ใช่สั่งตรงมาจากไกลๆ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คือ local first ภาครัฐในพื้นที่ก็อาจจะต้องสนับสนุนชาวบ้าน พาเรือเป็นไกด์เรือหางยาวมากไปกว่าที่จะให้เรือในลงทุนข้ามชาติมีเรือเร็วจุคนเป็นร้อยๆทีละเป็นร้อยๆลำเหมือนในอดีต เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นคำว่า local first ซึ่งให้ความสำคัญกันทั่วโลกนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าการนำเราจะทำอะไร เราจะทำให้ได้มาตรฐาน หมายความว่าเราติ๊กครบทุกข้อแล้วเราก็ดีใจจบงานเรา หรือเราจะทำโดยที่ใช้มาตรฐานเหล่านั้นเป็น guideline เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่า ESG จะเป็น จะมาช่วยได้ไหมคำตอบก็คือช่วยได้ แต่ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่นำ ESG ไปใช้จะจริงจังกับ ESG แค่ไหน และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ESG เป็นแค่เครื่องมือ ESG ก็เหมือนเกรด ถ้าเกิดผ่านก็คือผ่านเข้าใจเกรดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เคยเรียน
ใช่ใช่ <laughs> เคยเรียน
เพราะฉะนั้น ESG ไม่ใช่สี่ครับสำหรับผม เข้าใจความหมายไหมครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
อ่า ESG ก็คือไม่ติดโปรอ่ะก็สองก็คือผ่าน
โอเค
แต่เราจะได้เราอยากได้แค่ผ่านหรือเราอยากได้สามเราอยากได้สี่
โอ
เราอยากได้เกียรตินิยมไหม
้
มันก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังมัวแต่ทำ เอ่อ ESG ในลักษณะของ ซี เอส อาร์ ไปนานปีหนึ่งไปปลูกป่า พนักงานพากันไปปลูกป่า มันมันเป็น ซี เอส อาร์ ธรรมดา มันไม่ใช่ เราต้องแยกกัน ESG กับ ซี เอส อาร์ คนละเรื่องกัน มันต้องเข้าไปสู่กลยุทธ์เพื่อที่จะปรับองค์กรเป็นสีเขียวครับ กลไกทางเศรษฐกิจ กลไกทางธุรกิจ มันจะบังคับคุณให้คุณต้องไปทางสีเขียว โดยอัตโนมัติ แต่ ESG เป็นเครื่องมือที่จะชี้วัดว่าคุณเขียวได้แค่ไหน
อืม
คุณจะไปเขียวกว่านั้นได้ไหม เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการที่จะดึงดูด หรือเข้าถึงแหล่งทุนทุน ซึ่งทั้งโลกตอนนี้แทบจะกลายเป็นสีเขียวปีกันหมดแล้ว
ส่วนใหญ่ ESG มักจะอยู่ในธุรกิจขนาดใหญ่ แล้วถ้ามองในมุมของธุรกิจขนาดเล็กกับขนาดกลางที่มีการแข่งขันกับตลาดใหญ่แบบนี้ค่ะ อาจารย์คิดว่าในอนาคตเขาจะไปถึงระดับ ESG กับบริษัทใหญ่ได้ไหมแบบการแข่งขันดุเดือดหรืออะไรอย่างเงี้ย
พูดตามตรงว่าถ้าไปไม่ได้ก็ก็เจ๊งเนี่ย ทุกคนก็จะมาสร้างมาตรฐานสีเขียวของตัวเอง แล้วแล้วไอ้บริษัทกลางๆเล็กๆก็ต้องพึ่งขึ้น supply ให้บริษัทใหญ่อยู่ดี บริษัทใหญ่มี supply chain มหาศาล แต่ supply chain ไม่เขียว บริษัทใหญ่บอกว่าเขียวแล้วมันบริษัทใหญ่เขาจะไปยังไงเขาไปไม่ได้
อืมอืม
เขาก็ต้องไปหา supply chain ที่เป็นสีเขียว เข้าใจใช่ไหมครับ
อืมอ่าเข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการบีบในรูปของแบบของพีระมิด หัวเขียวข้างล่างก็ต้องเขียวข้างล่างเขียวไม่ได้ ข้างล่างก็โดนเคี้ยออกไป คนที่เขียวกว่าก็เข้ามาแทน
เอ่ออาจารย์พอจะยกตัวอย่างบริษัทที่มีการนำ ESG มาใช้ได้แบบ สมบูรณ์ในในมุมอาจารย์
ยกตัวอย่างเช่นอย่างบริษัทที่ทำ negative carbon อย่างที่ผมบอกเนี่ย Microsoft ผมบอกได้เลยเพราะผมก็ไปพูดเขาตอนนี้เขาก็ตั้งเป้าเรียบร้อยแล้วเขาจะทำ
อืม
negative carbon ลบตั้งแต่เขาตั้งตั้งแต่บิลเกตตั้งบริษัทมาย้อนห้ลังแล้วเขาทำทั่วโลกนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วย
โอ
ยกตัวอย่างเช่นอย่าง คลาวของเขาก็ใช้ไฟฟ้าสีเขียวเราพยายามจะทำให้มันเป็น negative carbon หมายความว่าแต่ละปีเนี่ยนอกจากไม่ปล่อยยังยังยังสนับสนุนป่าสนับสนุนอะไรต่างๆ เพื่อการดูดกลับคาร์บอน เพื่อเอาไอ้คาร์บอนที่ดูดกลับเนี่ยย้อนไปหักลบกับอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยปล่อย อันนั้นเป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่เห็นชัดเจนนะครับแล้ว Microsoft เองก็ผลักดันในเรื่องของการไป คุยกับคู่ค้าต่างๆ ซึ่ง Microsoft เองก็มีคู่ค้าอยู่เยอะแยะมากมายในประเทศไทย บริษัทใหญ่ๆ ก็ใช้บริการของ Microsoft เยอะ หรือเอาแบบเห็นภาพง่ายหน่อยอย่าง Nescafe เนี่ย
อืม
เดิมที ทรี in วัน เนี่ยไอ้ซองมันเนี่ยมันเป็นซองที่มี multi compose หมายความว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างนี่เข้าใจนะฮะไอ้ซองฉีก
ค่ะ
ทรี in วันเพราะงั้นซองนี้ฉีกปุ๊บเนี่ยเอาไปรีไซเคิลไม่ได้
แค่ซองซอง อืม
ด้วยเหตุผลว่ามันมีทั้งมันมีสารหลายอย่างพอผลิตเอาไปรีไซเคิลมันก็จะได้ปะปนมันเอาไปทำไม่ได้เข้าใจนะฮะเขาก็ปรับเปลี่ยนจนทำให้เป็นซองที่ใช้วัสดุอย่างเดียว
ได้ใช่
mono เพราะ mono เนี่ยเขาสามารถฉีกเสร็จแล้วเขาเอาซองนี้ไปรีไซเคิลเพื่อกลับมาผลิตเป็นวัตถุดิบอย่างอื่นได้เลย เนื่องจากมันเป็น mono มันไม่ใช่เป็นซองที่ ใช้วัสดุหลายชนิดแล้วนำไปรีไซเคิลไม่ได้
ถ้าจะแนะนำไปยัง ภาคธุรกิจถ้าเราอยากถ้าเขาอยากจะเข้าร่วม ESG บ้างหรือว่าจะทำยังไงให้บริษัทเขาเข้าสู่สายกรีนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะแนะนำอะไรให้กับบริษัทเล็กๆหรือว่าบริษัทธุรกิจเหล่านั้นบ้างคะ
ถ้าเกิดไม่ green ก็เจ๊ง ผมไม่คิดว่าอีกสิบปีข้างหน้าคุณจะไม่ green แล้วคุณจะอยู่รอดนะฮะ เพราะกระแสโลกมันแรงขนาดนี้แล้วคุณจะไปอยู่คนเดียวได้ยังไง โลกมันร้อน ผลกระทบมันเยอะ มันเห็นเพิ่มขึ้นทุกปี คอป ยี่สิบหก ก็ไปประชุมกันมาตรการต่างๆ ก็ออกกันมารัวรัวรัวแล้วก็จะยิ่งรัวกว่านี้อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าให้ยังไงก็ตามเนี่ย มันต้องเขียวมากกว่านี้ และการเขียวมากกว่านี้คือการบีบบังคับผ่านทางเรื่องของการแพงภาษี เรื่องของเงินทุนเรื่องอะไรต่างที่คุณต้องไปพึ่งพา
อืม
ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่พึ่งพา แล้วคุณจะอยู่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นคำตอบว่าไม่กินก็เจ๊งอันนี้ตรงตรงไปตรงมาที่สุด
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ESG กับธุรกิจว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยอยู่ร่วมกับ ESG แล้วก็สังคมชุมชนสิ่งแวดล้อมได้วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะที่มาร่วมรายการกับเรา
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ